พลอย รับรู้ใครคนที่ขอต่ายแต่งงานเคารพการตัดสินใจหากรีเทิร์นทิมเผยเนื้อหอม support เพื่อนความรักสวยงามเสมอ เพื่อนเนื้อหอมพลอย ชิดจันทร์เพื่อนสนิทรับรู้คนที่ขอต่าย ชุติมาแต่งงานคือใครเคารพการตัดสินใจหากรีเทิร์นทิมพิธาก็ดีได้หมด ช่วงนี้เพื่อนสนิทอย่างต่ายชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี เรียกว่าฮอตแรงเคลื่อนไหวทำอะไรก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก แถมยังเป็นที่จับตาเรื่องหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานด้วย ด้านพลอย ชิดจันทร์เพื่อนสนิทต่ายชุติมา ออกมาเผยกับนายเอนเตอร์เทนว่า เห็นเพื่อน happy เราก็ happy อยู่ในทุกๆ moment ที่ผ่านมา ก็มีการคุยกันบ้างเรื่อยๆ เวลามีอะไรไม่สบายใจบ้างก็ปรึกษากันอยู่ ถามว่ารู้ไหมหนุ่มคนนั้นเป็นใคร พลอย หัวเราะตอบว่าพอรู้แต่ก็ต้องอุบไว้ก่อนก็ให้เขาค่อยๆดูกันไป เราอยากให้เพื่อนมีความสุข มีคนดูแลก็ยิ่งดี ถามว่าใช่คนเก่าที่หลายคนลุ้นไหม พลอย ตอบเลยว่าบอกไม่ได้แล้วแหละ ตั้งแต่คบกันมาเหมือนกัน ไม่ว่าเพื่อนจะบอกอะไรเราไม่เคยรั่วไหล เราก็ไม่คุยกับใครเรื่องของคนนี้ก็อยู่แค่นี้ ตอนนี้ต่ายดู happy ขึ้น support เพื่อนยังไง พลอยกล่าวว่าใช่เขา happy จริงๆต่ายเป็นคนที่มี attitude mindset ที่ strong อยู่แล้วในทุกๆการตัดสินใจเขาเข้าใจตัวเอง เป็นคนที่มีสติอยู่แล้วกับการจะทำอะไร เราก็ support ความเห็นเราบ้างถ้าเพื่อนจะคุยอะไรกับเรา ถามว่าเขาเนื้อหอมไหมพลอย ยอมรับว่าเราว่านะ เราถึงบอกหยุดแซบไม่ได้หยุดสวยไม่ได้ ต่ายเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว คนใกล้ชิดรู้จักจะเป็นธรรมชาติเลย คนน่ารักคนดีๆ ต้องดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาเขาก็มีเนื้อหอมอยู่บ้าง มีคนสนใจอยู่แล้ว เขามีปรึกษาบ้างไหม มีบ้างก็ทุกเรื่องเรื่องลูกเรื่องตัวเอง เชียร์ไหมเขามีความรักพลอย ตอบว่าก็เชียร์นะความรักสวยงามอยู่แล้วไม่แปลกถ้ามีคนมาดูแล ถ้าเพื่อนเราพร้อมจริงๆครอบครัวเขาด้วยแหละหลายๆอย่างไม่รู้เดี๋ยวทุกคนรอติดตามแล้วกัน ลุ้นกับเพื่อนเราไหม ลุ้นให้กำลังใจตลอดในทุกๆเรื่อง หลายคนลุ้นเป็นรักครั้งเก่ารีเทิร์น พลอย ตอบว่าก็ดีนะ อย่างพี่ทิมก็เป็นคนที่เราก็รักเหมือนกัน ทั้งคู่นั่นแหละก็ได้หมดถ้าเพื่อนมีความสุขก็เป็นสิ่งที่ดี หลายคนเชียร์คุณทิม ไม่รู้เหมือนกัน เราดูมีเลขในพลอย ยิ้มบอกไม่รู้เลยจริงๆ no comment เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่ายก็เป็นเพื่อนที่พลอย support เสมอ